ยายบัวพันธุ์
มา ลูกชายมาใส่ลมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่า
ยายบัวพันธุ์มาซื้อทอดโครงไก่
มาแล้วก็เรียกเที่ยว
นำพ่อค้า
ไป ลุก
อยู่ที่ สะบ้านบ่อใหญ่บอระบือสารคามนะพี่น้องเด้อเนี่ย โอ้เพิ่นซื้อโครงไก่ ไปไปไปเบิ่งขนมนำแม่ค้าก่อน
ไปพุ่นเอาไปซื้อหยังก่อน
นี่เด้ ดีมีแห้งจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ จำได้บ่
จำได้อยู่ อ่าบ่ลืมซื้อมันดอก
หวานหวานหวาน อันนี้รุ่น หอยเน่าอีกแล้ว
อืม โอ้อะไรมาถิ่มขยะพี่น้องกันเนี่ย <laughs> มาถิ่มขยะ
เออ
นี่นี่ขนมน้ำแม่ค้าเนี่ย
ไม่อยากอันนี้บ่
ซื้อเอาจากถุงจากอะไรเพื่อลูกเพื่อทางเพื่อลูกมันนั่นแหละ เพื่อกลางทางน้ำกินกลางทางน้ำหมดนั่นแหละ มาขายคู่มือเนาะแม่ค้าเนาะนี่เนาะ
จ้ามาทุกมื้อจ้า
โอ้ครับผม
ปีละเที่ยสองเที่ย
ครับผม
เทศกาลเพิ่นน่ะ อันอันนี้อันเท่าบาทเนี่ย ยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท สามบาทเราบอกขายแล้วขายยี่สิบ
ขายยี่สิบเนาะ อะไรก็ได้ค่ะ
<laughs>
เอานี่ ขอบคุณค่ะ เก้าบาท
สามบาทบอกขายขายยี่สิบบาท
ขายยี่สิบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับผม ขายดีๆเด้อ ไปเดินทางจักหน่อยพี่น้อง เดินทางต่อ ไปก่อนเด้อพ่อค้าเด้อ อ้าวขายดีๆขายดีๆพ่อค้าบ้านบ่อใหญ่บอระบือสารคาม แม่นไผอยากมาซื้อซอยลาก็เชิญเด้ออยู่ในสระใหญ่ๆนี่แหละ วันนี้ลุงพาเลาะมาเนี่ย แต่แต่ก่อนเป็นทางดินดินแดงบ่ลงอยู่นี่เป็นขี้ตมเนาะ
เออแต่ว่าดินแดง
ดินทราย
ย่างมาจากกรุงเทพเลยย่างน้ำฝนพี่น้อง <laughs> ตกลมตกบ่อตีนมุนเบิดเปียกเบิดแล้วกลางน้ำยามฝนเนี่ยเนาะ นี่นะพี่น้องนี่คือบ้านบ่อใหญ่บ่อระบือ สาเหตุที่เรียกบ้านบ่อใหญ่ก็คือบ่อมันใหญ่พี่น้อง
อันแมว
เออ ต้นไม้ก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยต้นไม้
เออฮอดเลยเนาะ
ไทยคนไทยก็หลายอยู่โอ้เขาเรียกรถเอาผ่อนเขาลงให้เขาถอยก่อน
เออ
ว่าไปก่อนเลยบ่
ไปก่อนเลยเฮ้ย
โอ้คนแข่งเบ็ดพี่น้อง แข่งเบ็ด
ลูกพี่สาว
เอ
แองจี้
อ
เดือนเพ็ญแสนทับทิม
เราบ่ได้ลูกจากคนติด
ว่านี่ขอบคุณมาเลี้ยงแกบนี่แล้วเป็นมาเลี้ยง
อืม
ผิวหนังนี่แหละ
อืม
อายแกบอ่ะ
อืม
เขาเขากินกับปุ่น
เนี่ย
โอ้เราคือบ่ทักไปหาเฮาวะ ตอนเราเป็นใหม่ๆวะเราบ่ขึ้นบ่ออกเนาะ ขึ้นบ่ออกมึงส่งนี่
มาเลี้ยง แก็บอายแก็บพิษแก็บจูดบ่เศร้าบ่เศร้าเนาะ
โอ้เข้าปอด
พูดนะ เออเขาเจ้าเขาปอดเขาหยังนั่นแหล้ว
มันเข้าปอด แม่นแม่นมันเข้าแม่แล้วได้เงินสองแสนกว่าพวกเรา
คนละสามสิบกิโลก็มีไหมได้ไหม
จ้างคนคนมาจ้างลงเนาะบ่ลุงแม่นบ่
เออจ้างลงน่ะเต็มหนองแล้วคนน่ะ
โอ
ใส่แพ้แล้ว
้ได้เงินสองแสนกว่า
ทายน้ำเนื้อกันเหนียว
เป็นตาม่วนแท้วะ
ตอนคนตอนมือลงน่ะโอ้ยคนเต็มหนองเลย
เป็นตาม่วนแท้วะ
ทางนา
โอ้อันนี้หมู่ที่หนึ่งของบ้านบ่อใหญ่บ่ลุง
เออ
บ้านบ่อใหญ่ หมู่ที่หนึ่ง
ทั้งปากกับมัน
ของตำบลบ่อใหญ่บรบือสารคาม
เอาครบเอาครบทุกหมู่วะ
เอาคนทุกมั่วกันไหน
เลาะไปนี่ละ
เออ
อันบ่ฮอดผู้ใดผู้ใดบ่นะ
ไปได้สำเร็จก็เอาสำนั้นละ
เออ หมู่หนึ่งหมู่สิบสี่หมู่สอง หมู่สิบสองหมู่สิบหกออกพุ่นอ่ะ จะออกไปหันเที่ยว รอบบ้านทั้งพุ่น
อ่ะพิษละง่างอันนี้ก็ได้ <laughs>
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สิบสองหมู่สิบสี่
โอ้ร้านค้าบริการลูกค้าตื่นเช้ามาบ่ต้องไปหากินไก่พี่น้องมาซื้อกินอยู่นี่เลยเลาะเลย สวัสดีครับ เลาะเลาะจักหน่อย
เขาจะไปช่วยบ่ไปช่วยหรอ